แล้วเวลาลมก็โชยมานะ ลมก็โชยมาทำให้เราหอมอ่ะ นะครับ ถึงทุ่งนาบ้าน บ้านญาติดอนอ๋อบ้านย่าตอนเด็กเลยครับพี่ครับพี่นะครับ น้องยังคิดถึงบ้านเลย นะน้องยังคิดถึงบ้านเลยอ่ะ นะครับ เราเห็นอย่างนี้เพราะเราเคยอยู่เราเคยคุกคีเราเคยทำอ่ะเนาะ ทีนี้คน น้องก็ต้องมาทำมานะครับ ต้องเข้ามาทำมาหากินอ่ะนั่นแหละ เนาะแต่นานๆเราก็ได้กลับไปทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เนาะ ได้กลิ่นหอมดู ใช่ครับใช่ครับพี่ก็จะมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมของเมล็ดข้าวของฟางนะครับ นะกลิ่นหอมของเมล็ดข้าวของฟางนะครับเตะ เวลาลมผ่านเวลาลมพัดมาเนี่ยเตะจมูกเราเลยแหละนะครับเตะจมูกเราเลยนะครับ นะฮะ ซึ่งถ้าใครเคยอยู่ท้องทุ่งนานะครับผมเนาะก็จะรู้ว่านะฮะกลิ่นฟางกลิ่นข้าวนะครับผมเนาะ กลิ่นนาข้าวเป็นยังไงนะครับผมเนาะจะได้เห็นตรงนั้นนะครับ เราจะได้กลิ่นตรงนั้นเลยแหละนะครับผมเนาะ นะครับ สวัสดีครับพี่แนนนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ นะพี่แนนนี่รู้ว่าเอ้าพี่แนนนี่คงได้กลิ่นหมัง นะครับ นะฮะ นะครับเนี่ยเห็น แล้วก็จะมีนะฮะแล้วก็จะ ตอนนี้เราก็ข้ามมาอีกแปลงนึง มาทางนี้ อีกแปลงนึงแต่ก็จัดทำได้ดีนะเพราะว่าตรงนี้เป็นถนนเป็นถนนส่วนกลางใช่ปะ ทางนี้เป็นถนนส่วนบุคคลนะเป็นถนนส่วนรวมนะครับผมเนาะ เป็นถนนส่วนรวมเราสามารถวิ่งถ่ายได้อะไรได้นะครับ เขาไม่เป็นไรหรอกแต่เราขออนุญาตแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับพี่เพียงใจ นะครับนี่เดี๋ยวเราดูอีกนานึงนะครับเดี๋ยวดูอีกนานี้นะครับ ซึ่งนาตรงนี้เราก็ได้เห็นแล้วเนี่ยเอานานี้ก่อนแล้วกันนะเอานานี้ก่อนแล้วกัน นะครับ นี่นะครับ เราจะได้เห็นนะครับ เราจะได้เห็น <coughs> เราจะได้เห็นเราจะได้เห็น ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่เวียงใจจ๋า ขอบคุณสติ๊กเกอร์ครับพี่จ๋าขอบคุณมากครับนะครับ โอเคจ้ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เวียงใจจ้าขอบคุณสติ๊กเกอร์อันดีงามขอบคุณมากครับนะฮะ กลิ่นหอมทุ่งนา มันอธิบายไม่ถูกแต่รู้สึกได้ใช่ครับใช่ครับใช่ครับพี่มะม่อมใช่ครับ นะครับใช่ครับพี่มะม่อมพูดถูกนะครับ เพราะในความรู้สึกของคนเราอ่ะ นะครับความรู้สึกของคนเรา ต่างกันนะครับผมเนาะ นะความรู้สึกของคนเราต่างกันในส่วนนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้นะฮะเราก็ไม่ได้ไปแบบ อะไรหรอกนะครับผมเนาะแต่เราก็อยากให้แบบ คือถ้าใครเคยอยู่ทุ่งนาหรือใครเคยทำนานะครับ เขาจะรู้ว่านะฮะกินข้าวกินอะไรนะฮะจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะ นะซึ่งตรงนี้เห็นนะ อีกประมาณสักอาทิตย์สักประมาณสักอาทิตย์นึงเหมือนพี่ แต่ทองพูดนั่นแหละนะครับผมประมาณนั้นแหละนะครับผมเนาะเนี่ย ข้าวก็จะเขียวแบบเสมอพรึบเลยนะ ฮะ เสมอมากเลยแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ นั่นแหละนะครับ นี่อีกแปลงนึงนะครับ แปลงนี้ก็สวยแปลงนี้ก็สวยแปลงนี้ก็เหลืองเหมือนกันเพราะก็หว่านพร้อมกันเนาะ นะครับแปลงนี้ก็สวยครับแปลงนี้ก็สวย นะฮะ เหมือนกินภูเขากินทะเลประมาณนั้นเลยครับอันนั้นแหละใช่เลยครับ สวัสดีครับติ๊กจังพากินขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับติ๊กจังสวัสดีครับเจ้าพี่สายทองจ้า น้องติ๊กจังสวัสดีครับเจ้าพี่เพียงใจจ้านะครับ ดูแล้วน้องยังคิดถึงบ้านเลยอ่ะ เราไม่คิดว่าแถวนี้เขาจะ ทำได้แบบนี้ไง เราก็ไม่รู้เนาะแต่เขาทำได้ดีมาก สิ่งที่เขาทำให้เราคิดถึงแบบ สมัยก่อนนะเนาะสมัยก่อนตอนเราแบบเด็กๆเคยทำกับ คุณพ่อคุณแม่